มาซื้อ Thank you มาซื้อ hot chocolate ให้สัญญาค่ะ ร้านกาแฟน่านั่งมาก กับบรรยากาศสวนสวยๆค่ะ
Mommy, is that chocolate?
Yes, hot chocolate for you.
Hot chocolate.
<laughs>
Oh my goodness. I never had hot chocolate. Oh my goodness, I never had hot chocolate.
บรรยากาศค่ะ ชมดอกไม้
Before.
พาสัญญานั่งชมดอกไม้แล้วก็ดื่ม hot chocolate ค่ะ ให้ร่างกายอบอุ่น ให้ร่างกายอบอุ่นนิดนึงนะคะลูกนะ
Oh my goodness.
บรรยากาศน่านั่งดื่มชา ดื่ม coffee นะคะลูกนะ
This
สัญญายังนางอยากได้โดนัทนะคะ เดี๋ยวไปซื้อโดนัทก่อน ร้านโดนัทนะคะ อันนี้เป็นร้านโกสเม่นะคะ ดอกไม้ค่ะ อันนี้เป็นดอกสีม่วงสวยมากเลยกับดอกสีเหลือง ดอกสีส้ม ดูต้นดอกซากุระนะคะเนี่ย เป็นดอกซากุระอีกพันหนึ่ง คือสวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะดอกหอมมากเลยนะคะ เป็นดอกซากุระนะคะต้นนี้ มี2ต้นค่ะ โอ้โห สีแดงก็สวยค่ะ สีแดงตัดกับสีขาว สวยสุดๆ ตอนนี้คนเข้ามาเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเราเข้ามารอบบ่ายโมงครึ่ง เขาเปิดประตูตอนบ่ายโมงครึ่งเราเข้าก่อนเพื่อนเลย ตอนนี้ music live music เริ่มแล้วนะคะ กลับมาหาสัญญาก่อนค่ะ สัญญา alright เนี่ยค่ะ เขามีโชว์อยู่ตรงนั้นค่ะ เนี่ยค่ะ คนกำลังทยอยเข้ามา คนเยอะนะคะ ขนาดวันนี้เป็นวันจันทร์ ดอกไม้คือสวยมากค่ะ สดยังสดอยู่เลยค่ะ ยังไม่มีดอกไหนร่วงหรือว่าบานแบบเสียรูปทรงเลย บอกให้สัญญาเดินไปซื้อโดนัทค่ะ นางได้มาแล้ว เก่งมากลูก Happy? You can sit this way. เก่งจังเลยไปซื้อเอาเอง ระวังร้อนนะลูกร้อนไหม ขอไปชื่นชมบรรยากาศก่อนค่ะ